สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจอยและพวกเรา วาย เอส ซี Online วันนี้มีตัวช่วยดีๆมาแนะนำค่ะ นี่เลย Dictionary Dictionary ที่เรานำมารีวิวในวันนี้ จะเป็นตัวช่วยที่ดีให้กับทุกๆคนได้อย่างไร ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ หลายๆ คนคงคุ้นเคยและรู้จักกันเป็นอย่างดีกับการใช้งาน Dictionary อังกฤษไทย ที่นำมาฝากวันนี้ก็จะมี สอง ขนาดคือ ขนาดเล่มกลางจะมีขนาดอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า คูณ สิบจุดหก คูณ สอง เซนติเมตร และขนาดเล่มใหญ่ขนาดอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า คูณ สิบสาม คูณ สอง เซนติเมตร ทั้งสองขนาดจะมีคำศัพท์มากถึง ห้าพัน คำ ภายในเล่มประกอบไปด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษ ยี่สิบหก ตัว ภาพประกอบตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็ก การเทียบเสียงพยัญชนะ การเทียบเสียงสระ คำศัพท์หมวดต่างๆ ใช้ได้ทั้งนักเรียน นักศึกษา คุณครู หรือสำหรับทุกๆคนที่ต้องการหาความรู้เพิ่มเติม ใช้ประกอบการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ เป็นการต่อยอดการเรียนรู้ได้อย่างไม่สิ้นสุด และทำให้สนุกกับการค้นหาคำศัพท์ต่างๆ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาเลือกชม หรือจะเลือกช็อปกับเราที่หน้าเพจได้เลยนะคะ สินค้าดีๆ มีที่นี่ที่เรา ยงเจริญ ขอบคุณค่ะ